มาค่ะทุกคนวันนี้แม่นุชก็นำวิธีนะคะ หมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะทุกคน เป็นวิธีการของแม่นุชที่ใช้มาก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะค่ะทุกคน วันนี้มีวิธีการดีๆอะไรก็บอกกันนะคะ แม่นุชก็จะใช้น้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ น้ำมะพร้าวนี่นะคะจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างที่สองค่ะทุกคน อย่างที่สองที่แม่นุชจะใช้นะคะหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ซีอิ๊วดำค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตวงประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน 2-3 ช้อนโต๊ะ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อ มะพร้าว1ลูกค่ะน้ำมะพร้าว1ลูกนะคะ ตามด้วย นมเปรี้ยวค่ะทุกคน1ขวดขวดประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นมเปรี้ยวที่เขาเขียนว่ายี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่เขาเขียนว่ามีจุลินทรีย์นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนำส่วนผสม3อย่างนี้นะคะเห็นกันชัดไหมเอ่ยค่ะคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ มีน้ำมะพร้าวนะคะทุกคน ค่ะอย่างที่บอกเบื้องต้นนะคะแล้วก็ หัวเชื้อแล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์นี้ก็ได้จากนมเปรี้ยวนะคะแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำค่ะทุกคน นี่แหละค่ะสูตรของแม่นุชนะคะมาดูกันต่อเลยค่ะว่าทำยังไงต่อนะคะถึงจะหมักเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้ค่ะทุกคน อ๋อลืมบอกไปนะคะทุกคนมีใครมีแป้งข้าวหมากก็ได้นะคะหรือไม่ก็จะเป็นข้าวเหนียวหรือไม่ก็เป็นข้าวเจ้านะคะก็ได้นะคะทุกคนข้าวสวยเนี่ยค่ะ จะเป็นข้าวบูดยิ่งดีเลยนะคะ นำมาเลยค่ะนำมาใส่เลยค่ะ แล้วเราก็กรอกข้าวใส่ลงไปก่อนนะคะทุกคน ข้าวใส่ไปก่อนเลยค่ะ แม่นุชก็จะทำให้ดู1ขวดก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็กรอกลงไปเลยค่ะ กรอกใส่ขวดไว้เลยนะคะ พอเรากรอกเสร็จอย่ากรอกให้เต็มนะคะเพราะว่าในหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย เขาจะมีแรงดันค่ะทุกคน ถ้าคนเคยทำแล้วจะทราบดีค่ะ เกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงในขวดทั้งหมดแล้วนะคะอย่าปิดฝาสนิทนะคะทุกคนให้ปิดฝาไว้หลวมๆลักษณะนี้ค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ให้ปิดหลวมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแรงดันเขา ก็อาจจะเกิดอันตรายหรือว่าระเบิดได้นะคะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเราก็เขย่า อย่าเขย่าแรงนะคะ เขย่าลักษณะนี้ค่ะทุกคน อย่าเขย่าแรงค่ะ แล้วก็เปิดไว้หลวมๆ นำไปไว้ในที่ร่มค่ะ อย่านำไปตากแดดนะคะ นี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ อ๋อ แม่นุชลืมบอกไปอยู่อย่างหนึ่งนะคะทุกคน ก่อนที่จะลาจากกันไปในคลิปนี้นะคะ คือเรานำไปไว้ 7 วันค่ะ ถึงจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าแม่นุชจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปวิธีไหนของแม่นุชมีวิธีการดีๆยังไง แม่นุชจะทำเป็นคลิปไปบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะ